สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะ สวัสดียามเย็นนะคะ ก็พาเลาะชมบรรยากาศฟ้าหลังฝนนะคะนี่นะคะ ชุ่มฉ่ำดินแฉะแอ่งน้ำเลยนะคะ <laughs> ยังครึ้มอยู่เลยนะคะนี่เนี่ย ยังมีโอกาสจะตกได้อีกนะคะ ก็พายุ พายุนะคะ พายุฤดูร้อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ชุ่มฉ่ำกันไปหลายพื้นที่นะคะ บรรยากาศยามเย็นเอจะมาส่องดูมะลิซ้อนนะคะ เพราะว่ามันก่อนล้มไปทีหนึ่งแล้วนะคะ นี่นะคะไอ้กระบองเพชรหูกระต่ายนี่นะสามารถปลูกเป็นรั้วได้เลยนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ เนี่ย เขาแน่นเลยนะคะ เนี่ย พอเขาแตกแขนงแล้วก็จะแน่นแบบเป็นรั้วได้เลยเนี่ยเห็นไหมคะเพื่อนๆค่ะด้านเนี้ย <laughs> ขึ้นแบบเต็มพื้นที่เป็นรั้วบ้านได้เลยนะคะ ว้าวไม่ล้มนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ ก็เอาอะไรมาสุมค้ำไว้นะคะนี่นะคะ มะลิซ้อนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะวันสองวันเนี่ยนะคะก็คงเริ่มออกดอกนี่นะคะเป็นตุ่มเยอะแล้วนะคะ วันก่อนดอกวันก่อนน่าจะโรยไปแล้วนะคะนี่นะคะเนี่ยโรยไปแล้วนะคะนี่นู่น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 โรยไปแล้วนะคะ นี่เป็นตุ่มเป็นตุ่มอีกหลายดอกเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ พร้อมที่จะออกอีกหลายดอกหอมมากๆเลยนะคะมะลิซ้อนนะคะ ต้นนู้นก็วันสองวันเนี่ยน่าจะออกดอกเยอะนะคะสีม่วงๆไม่รู้ดอกอะไรนะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์ก็ไม่รู้จักเหมือนกัน แต่ดอกมันจะเป็นดอกเล็กๆๆๆๆตอนนี้นะคะ <laughs> มะกรูดก็ออกแบบยอดแตกนะคะพอได้ฝนเขาก็แตกยอดอ่อนๆเยอะเลยนะคะจากที่แบบแก่นะคะนี่นะคะแตกยอดแขนงอ่อนๆเมย์ก็ช่วงฝนไม่ตกก็พยายามใส่ยางน้ำฉีดนะคะ ฉีดให้เขาแบบโดนยอดนะคะ นี่ก็ไม่รู้ว่าเข็มพันธุ์อะไรนะคะดอกเล็กๆเล็กๆเล็กๆนี่นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ดินแฉะเลยนะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ น้ำฝน ยังขังชื้น อยู่ที่ยอดไม้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำนะคะก็ต้นไม้ก็ดีใจนะคะได้ฝนนี่นะคะโหแตกยอดอ่อนนะคะใบมะกรูด ใบมะกรูดเม แตกยอดอ่อนเยอะเลยนะคะนะคะ ยอดอ่อนเต็มเลยนะคะ ช่วงที่เมย์มาอาทิตย์ก่อนนู้นเมย์มาดูนะมะคะมาเด็ดยังมันแบบแก่ใบแข็งอยู่เลยนะคะ ช่วงนี้แตกยอดนี่นะคะไม่รู้ต้นอะไรนะคะมีใครรู้จักมั่งไหมคะนี่นะคะดอกเขาจะออกสีม่วงๆม่วงๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่รู้ว่า ดอกอะไรนะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะเพื่อนๆค่ะ ตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าอะไรนะคะเพื่อนๆค่ะเนี่ยดอกเขาจะออกเป็นสีแบบนี้นะคะเนี่ย นี่นะคะ ล้มลู่ลงไปอยู่ตรงนู้นเลยนะคะ ไม่น่าจะใช่สิบสี่ทิศนะคะเพราะว่าสี่ทิศมันอยู่ด้านตรงนู้นนะ คนละไอ้นี่กัน คนละพันกันนะคะเพื่อนๆค่ะ นู่นบ้านสี่ทิศเมย์จะอยู่นู่นเริ่มออกใหม่แล้วนะคะ เริ่มโทรมเดี๋ยวก็โทรมเดี๋ยวก็ออกนะคะ ออกได้เมื่อสองสามวันก่อนนี่ก็เริ่มโทรมแล้วและด้านนี้กำลังออกนะคะ นี่ ยังตุมๆอยู่เต็มเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ พร้อมออก เขาเอาออกต้องตั้งแต่ตอนฝนตกแล้วข้างนอกอ่ะ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เย็นนี้ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้นะคะ ทองอุไรก็งามมากเลยวันนี้น้องเขาก็มา เล็ม ยอดกิ่งมะนาวนะคะมีมะนาวมีมะม่วง <laughs> ต้นนู้นล้มนะคะ ต้นเล็กเพิ่งจะเอามาลงใหม่นะคะก็ล้มไปนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่น้ำขังเลยนะคะด้านนู้น ขังเป็นแอ่งเลย ไปนะคะลองไปดูด้านหน้าสำรวจด้านหน้าดูบ้างนะคะเพื่อนๆค่ะ ว่าบรรยากาศด้านหน้านู้นเป็นไงบ้าง นี่ต้นลีลาวดีเมนะคะใบลู่ล้มไปหมดเลยนะคะ นี่ พับไปทางนู้นเลยนะคะปกติเขาจะแบบยอดตั้งชันนะคะ พับลู่มาด้านนี้หมดเลย <laughs> แต่ก็ไม่น่าจะเป็นอะไรนะคะไม่น่าจะนี่นะคะ ก็เดี๋ยวเขาคงจะตั้งยอดตั้งขึ้นมาเองได้นะคะเพื่อนๆค่ะไม่ได้หลุดร่วงจากต้นนะคะ อ๋อน้ำขังนองช่ำเลยนะคะ เดินหน้าบ้านหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่หูยกิ่ง กิ่งไม้นะคะพรุ่งนี้เมย์ต้องฝาดแล้วนะคะวันนี้เย็นแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ยังพร้อมจะตกอีกนะคะ เขาพร้อมที่จะตกได้อีกนะคะนี่ยังไม่น่าไม่น่ายังจะไม่หายนะคะ ตะวันน่าจะตกดินไปแล้วนะคะหกโมงได้แล้วนะคะตอนนี้นะคะนกกาบินกลับหลังเนี่ยยังลงเม็ดอยู่เลยนะคะ เริ่มลงเม็ดฝอยๆอีกแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็บรรยากาศนะคะ ฟ้าหลังฝนนะคะ ฟ้าหลังฝนยามเย็นนะคะเพื่อนๆค่ะ เดินเลาะดูว่ามีต้นไม้อะไรล้มบ้างนะคะ แต่กิ่งโอ้โหกิ่ง กิ่งมะขามนี่งานเม <laughs> กิ่งมะขามร่วงนะคะเพื่อนๆค่ะ ตรงนี้ต้องฝาดกันแล้วนะคะ ก็ สำรวจพื้นที่กันนะคะว่า มีอะไรหักไหมต้นไม้เพราะว่าลมแรงนะคะ ลมแรง แต่ที่นี่ยังแรงน้อยกว่าที่อื่นนะเมว่าเนาะที่อื่นเขาแบบเสียหายกันนะ ที่นี่ยังแบบเป็นแค่ลมแล้วก็ฟ้านะคะฟ้าแรงนะคะฟ้าแรงนกก็เริ่ม นะคะนี่ บินออกจากรังมาเกาะที่ยอดไม้นู่นนะคะ ก็ฝนหายตกแล้วนกก็บินออกมานะคะก็เดี๋ยวก็ต้องกลับรังอีกแล้วเนาะเพราะว่าเย็นแล้วนะคะเนี่ยนะ ยอดไม้นะคะ <laughs> เกาะอยู่นู่น ยอดมะขามนะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์ก็ซูมขึ้นไปดูน้องนะคะ ตอนนี้เริ่มเมื่อยต้นคอแล้วค่ะ <laughs> เริ่มเมื่อยคอแล้วนะคะ ดึงกลับมาแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็พระอาทิตย์ก็น่าจะมุบลงไปแล้วนะคะเมื่อกี้เห็นแสงลำไรอยู่หน่อยหนึ่งเนาะ เห็นแสงลำไรอยู่หน่อยหนึ่งก็มันฟ้าฝนตกนะคะ พระอาทิตย์ก็ไม่ค่อยมีแสงออกนะคะวันนี้ นี่นะคะแตกแขนงใหม่อ่อนๆ หูกระต่ายนะคะแล้วก็มีออกดอกใหม่อีกแล้วนะคะ รุ่นใหม่รุ่นเก่าหลุดไปแล้วนะคะนี่นะคะ เอ๊ะไม่รู้โดนพายุฝนว่าหายไปแล้วนี่นะคะยอดกุดไปแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ พายุเอา เอาดอกเอาผลของ กระบองเพชรหูกระต่ายเมไปแล้วนะคะวันก่อนเมยังถ่ายอยู่เลยนะคะไปแล้วนะคะหลุดไปแล้วนะคะ <laughs> นี่อันนี้เพิ่งจะแตกใหม่นะคะนี่ลมพัดก็สีเหลืองนะคะอันนี้สีเหลืองหลุดยอดหลุดไปหมดเลยนะคะโดนลม แต่ตรงนี้ยังอยู่นะคะนี่นะคะเนี่ยผลก็จะเป็นแบบนี้นะคะบางคนก็บอกมันเป็นผลนะคะแต่บางคนก็เรียกเป็นดอกนะคะนี่นะคะ สวยไหมคะ ดอกเอ่อหูกระต่ายนะคะ กระบองเพชรนะคะพันธุ์หูกระต่ายนะ <laughs> ก็ ชมต้นไม้นะคะชมต้นไม้ภายในบ้านนะคะเพื่อนๆค่ะก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปนะคะ เดินสำรวจนะคะ <laughs> รอบบ้านนะคะฟ้าหลังฝนนะคะไว้แต่เพียงแค่นี้ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะให้เมย์กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ